เออเฮ้ยไหลอีก อ่ะ scatter ลุ้น เอ้ย ยังมีลุ้น ยังมีลุ้น เข้าไม่เข้า เข้า เอ้ย scatter เข้าด้วย เอาอีกอะค่ะ งานนี้ลุ้นยาวๆ
อีหยังวะ อย่าหาทำ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ใดที่มีปัญหาด้านการเงิน ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ อยู่กับเราที่หน้าเว็บนะคะ Lambo ห้าแปดเก้า โอ้โห โปรโมชั่นมาเต็ม มันเลือกเกมค่ะ อ่าโดดๆมานี่สีเขียว อ่ะเก้าสิบเก้า เลย โอ้โห เป็นเกม Lucky Neko นะคะ แมวนำโชคของเรานั่นเองมา ปรับ bet ไปที่ ห้า บาทนะคะ ทุนเราน้อยมาก ห้าสิบ บาท อ่ะ กดมือไป โอ้โห ขอเถอะ อุ้ย เข้าเฉย ขออีกหนึ่ง ได้ไหม โอ้โห scatter ห้านะ คูณสิบสองไปเลยนะคะ งานนี้ มา โอ้ย ไหลสวยมาก อะดิ ขออีก ขออีก อ่า สวย ไปค่ะเพื่อนๆ อืม นาย ให้น้องได้ดีใจหน่อย อ่ะ ยังคูณแปดแล้วนะคะ กับเหลืออีกเจ็ดหมุนสุดท้ายของเรา อ่ะ คูณสิบ นะ พี่เคมา สิบสี่บาท โอ้โห ไหลหน่อย ไหลหน่อย อ่า ชูชิ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบสองบาทนะคะ ประมาณนี้ อืมหืม โบนัสก้อนโต หนึ่งร้อยหกสิบสองบาท อ่า ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้ย แตกให้หน่อย อ่า คูณยี่สิบสองไปเลย ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า ได้มาสามร้อยสามบาทนะคะ กับไม้แรกของเรา อ่ะ ปรับเบ็ดไปสิบบาท เออเฮ้ย ไหลอีก อ่ะ scatter ลุ้น เอ้ย ยังมีลุ้น ยังมีลุ้น เข้าไม่เข้า เข้า เอ้ย scatter เข้าด้วย เอาอีกอะค่ะ งานนี้ลุ้นยาวๆ อ่า คูณสอง คูณสี่ มา อ่า เจ อ่า คูณแปดด้วยนะคะงานนี้ ไหลยาวๆหน่อย โอ้โห พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะ อ่ะ คูณยี่สิบแล้วนะคะ กับเหลืออีกห้าหมุน โบนัสก้อนโตของเราอยู่ที่หกร้อยสามสิบหกบาท เยอะมากนะคะ อ่า ยังเงียบอยู่ อ่า พี่เจเข้ายี่สิบสี่ อ่ะ เคเข้า ขออีกได้ไหม คูณสามสิบกับหมุนสุดท้าย อ่ะ โอ้โห นะคะ ได้มาอยู่เจ็ดร้อยยี่สิบบาทนะคะ อ่า ขออนุญาตปรับเบ็ดไปที่ยี่สิบบาทนะคะกดมือไปยาวๆ
Yes.
โอ้โห scatter เข้าอีกแล้ว อ่า งามมากไม้นี้ อ่ะ คูณสองเข้าปั้นนะคะ อ่า คูณสี่มาดี อ่า พัดนะคะ <laughs> โอ้โห หนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท มาไหลมายาวๆ อ่ะ ขออีก ขออีก อ่า สวย อ่า ไหลยาวๆเลยนะ งานนี้ โอ้โห อะไรจะปังขนาดนี้คะ นี่มันมาเต็มคาราเบลเลยนะเนี่ย โอ้โห อ่า ได้มาอยู่ที่แปดร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะคะ กับเหลืออีกหกหมุนสุดท้ายของเรา ก็ยังไหลเรื่อยๆอยู่นะคะ อืม ขออีก ยัง ยัง ยังอีก อ่า ได้อยู่
Yes.
เหลืออีกสองสามหมุน พูดผิดพูดถูกแล้วนะตอนนี้ อ่า คูณสิบสอง คูณสิบสี่ หมดหมุนแล้วนะคะตอนนี้ อ่าฮะ มาดูเงินรางวัลกันนะคะ โอ้โห เก้าร้อยหกสิบบาท นะคะ ก็จบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากเล่นตาม อยากได้สูตรสแกนฟรี ก็คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ